เปิดชีวิตจริงของคุณต่องค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของสาวคนนี้ กับชีวิตจริงที่ไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอเป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนค่ะ คุณต่องสาวิตรี นางเอกร่วมสมัยมากความสามารถ ล่าสุดเปิดใจถึงชีวิตก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง คือไม่เคยบอกใครมาก่อนนะ คุณต่องเองบอกว่าส่วนใหญ่เวลามักจะมีงานแสดงเนี่ยก็ได้ไปเป็นคุณนาย ทำให้หลายๆคนจำภาพเธอในแบบนั้นเธอก็เผยว่ามันต่างจากชีวิตจริงมากๆเลยล่ะค่ะ เดิมทีทางบ้านเองก็ต้องหาเช้ากินค่ำไม่ได้เป็นคุณนาย ก่อนจะมาเป็นดาราเรียกได้ว่า คุณต่องเองเป็นคนที่กตัญญูตั้งแต่อายุ สิบสาม เธอรู้จักจะใช้เวลาว่างหลังจากเรียนพับถุงหาเงิน เพื่อแบ่งเบาภาระกับทางครอบครัว โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วค่ะ พร้อมกันนี้เธอยังเล่าให้ฟังอีกว่ามักจะถูกเพื่อนๆในวัยเดียวกันเนี่ยชอบพูดว่าต่องถูกเก็บมาเลี้ยงกระทั่งวันหนึ่งมีคนให้ความสนใจในตัวเธอจึงทับทามให้ไปแคสติ้ง ก็ได้มีโอกาสก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิง ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ